งั้นต้องวิ่งไถกันเลยอ่ะ
อืมต้องเคลียร์บนก่อน
ไปฟ้าไป
ไหนวะ
ฝากไว้ก่อนมาละนิวแล้วนิวไปเล่นปืนกลก่อน
ไม่นิวเอาปืนกลมาไงนิวเอาระเบิดมา
เฮ้ยเฮ้ยมันยิง
เหี้ย ตายเราตายแล้ว
ระวังมันยิง
ไอ้เหี้ย
อ้าว
ต้องเล่นแล้ววะ
เราตายก่อนแล้วเนี่ย
ไปดิไปดิ
มันต้องเล่นต้องสไนด์
ไม่ไม่ไม่
มันไม่มีใครปืนกลไปช่วยป้าเลย
กูไง
อ๋อไปงั้นไปเลย
กูกูกูต้องทำอะไรบ้างกูไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้
ไปไปดิมา
อ๋อ
มันมันต้องเล่นยังไงกันอ่ะ
วิ่งกับฟ้าวิ่งกับฟ้าวิ่งกับฟ้า
อ๋อเล่นเลยเดินเดินวิ่งตามเพื่อนก็ได้
เนี่ยกูเดินตามมึงตลอดเลยตอนเนี้ย
ไม่ไม่วิ่ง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 
แม็กระวังแม็กออกแม็กมีของเหรอ
ไม่มีอ่ะ เฮ้ยมีไอ้เนี่ยอะไรวะ ยู เอ็ม พี อ่ะ
ไม่เรา ซี โฟ อะเอ้ยเราไอ
อ๋อมีแต่จะเข้าไปยิงเลยเนี่ย
อาร์ พี จี อะ อ่าอ่า
เฮ้ยข้างบนเล้งยิงข้างบนให้หน่อย ฮัลโหล
แป๊บนึงแป๊บนึง
ตายตายจุดเหลียวตายข้างบนตาย
แป๊บแป๊บแป๊บ
ยิงเลยแม็กยิงเลยเดี๋ยวเข้าไปให้
ขอขอเข็มหน่อยดิมีใครมีเข็มปะ
ไม่มีว่ะ
จะตายวะ
ในศพเราอะมี แต่เธอก็ไม่รู้อีกศพเราอยู่ตรง
วางแล้ววางทีทีแล้ววางทีทีแล้ว
สวยข้างบนตายข้างบนตายเมื่อกี้
นิวมีเข็มปะ
แตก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 
มีมีนี่มี
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งฟาดอย่าเพิ่งเข้า
มีแฟลชให้ให้
ปาระเบิดเคลียร์
เออฟ้าฟ้าโคบอยู่
อุ้ย
อือหือโดน
อุ้ย
ป้าขอโทษ
โดนกันเองปะเนี่ย
โยนระ
โดนไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โยนระเบิดใส่กันเองนะเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ้ข้างบนแตกยังไงดูให้หน่อยดิ
อีกลูกหนึ่งแม็กต้องอีกลูกหนึ่ง
เฮ้ยเข้าเข้ามาเล่นหน่อยเข้ามาเล่นหน่อย เข้ามาเล่นหน่อย
แป๊บนึงยิงยิงข้างบนอยู่แป๊บนึง
ไม่ ไม่เอา
ใครตายวะ
ตายวะกูกูโดนระเบิด
อ๋อ โดนยิงเหรออ๋อโอเค แต่มาเติมใหม่ก็ได้
วางกระเป๋านี่นะข้างนอก
แตกแล้วแตกแล้วไอ้ข้างบนแตก
โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ไม่ต้องเข้ามาครบไอเนี่ย
นิววางวางบูปินไว้นิว
มันยิงปืนไอ้เนี่ยออกมาเหรอ
นิวนิววางนิววางกระเป๋า
นิววางบูปินไว้ปะ
โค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 ว่าบุกบินไว้
โอ้ยโอ้โห
ช่วยช่วยช่วยมันคุ้มหน่อยในข้างในอ่ะ
ตาย
แล้วเดี๋ยวแป๊บนึงยิงไอ้นี่ไง
เมื่อกี้มันเมื่อกี้เรายิงเหรอ
มันยิงสวนออกมา ยิงปืน
เป็นระเบิดเหรอ
สวนออกมา
ใช่มัน
ตายตายตายไอ้ไอ้ตัวยิงข้างบนตาย
ไม่ต้องเข้ามาครบข้างในอ่ะก่อนเพราะว่า
ไอ้เหี้ย จะตายวันนิวเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งมาได้ปะเดี๋ยววิ่งมาใหม่ได้ปะรอนิวนิวเตะไว้ก่อน
โอพามันไป
แต่คนเดียวอะเดี๋ยว
แป๊บนึงแป๊บนึงนิวนิวเพื่อนตายอะเออแป๊บนึงเพื่อนตาย
รอรอนิวรอแป๊บนึงไอ้แต่ข้างบนมันแตกแล้ว เดี๋ยวกลับไปเกิดใหม่ก่อนเจ็บว่ะ
เฮ้ยมันวิ่งมันวิ่งมา
กระสุนหมดอะ นิวอย่าเพิ่งตายนะถอยมาก่อนเลย
ไม่เข้ามาข้างในแล้วไง
มันไม่มีเพื่อนเลยดีนิวตอนนี้รอเพื่อนกันเลย
<laughs> ออกอะไรวะ
ตายไอ้ดำ
โอเค
อืมอืม
นิววายทีป่ะล่ะ
กำลังไป
ที เอ็น ที น่าจะ
ยังยังยังไม่ไม่
ไอ้นี่ไม่ทันหรอกมั้ง
ไม่ต้องรอต้องรอต้องรอมาเล่นกันอะถึงจะวางอีกรอบได้อะ
กำลังไปกำลังไป
ไม่กลัวนิวจะตายก่อนนะดิเพื่อนยังอยู่บ้านกันอะ
รอดักอยู่เนี่ย
วิ่งไปอยู่ ถึงแล้ว
ขวานมันอะ
แล้วเราไม่ได้เอาปืนมานะเราจะมาเก็บศพเรา
เก็บไปเก็บ ตามปูปีนเออเก็บศพเอาได้
นิวยังไม่ตายนะ
ขวานขวานเก็บศพเดิมเลยก็ได้
ศพเขาอยู่ตรงไหนวะ
เฮ้ยกล่อง อาร์ พี จี ไปไหนอะนิว
ฮะไม่รู้อะ
อ้าวใครเอาไปไหนวะ
โอ้โอ้โอ้มันยิงใครอ่ะ
ขวานมาเก็บปืนตรงนี้ก็ได้ตรงกำแพงเนี่ย
เออ
เฮ้ยมีใครเจอกล่อง อาร์ พี จี ปะ
จะกล่องอาร์
อุ้ย
พี จี อะไร อาร์พี
ยิงไว้ตรงไหน
จีมันอยู่อะข้างบนไม่ใช่เหรอ
โอเคเจอแล้วเจอแล้วมันอยู่ในห้อง
แอดมินปิด kill feed ด้วยเหรอตอนตอน raid
ปิดปิดปิด
ปิดปิด
เออเออดีนะอย่างเงี้ยเออโอเคเล่นสนุกเลย
มามาซ้อนหน่อยมาซ้อนหน่อย
โอเคแป๊บแป๊บ
นิวตรงนิวมีปืนนะ
ขวัญระวังข้างบนยิง
มีมีมี
ขวัญระวังข้างบนยิง
เราวิ่งซิกแซกอยู่
มันยิงปืนแล้วยิงระเบิดเหรอ
ยิงปืนระเบิด
ใช่ปืนลูกเล็กๆอะไอ้ลูก
หน้าแถวแถวกำแพง
อ๋อข้างบนแตกแล้ว
กลมอะ
กำแพงแตกอะซ้ายซ้ายอะ
นี่หว่า
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย มันออกมาไถมันออกมาไถหลังหลัง
อ๋อเห็นแล้ว
มันเก็บปืนละ
นิวเข้าไปแล้วตายตายจุดเหลียวตาย
โอเคเข้ามาเข้ามาเข้ามา
เชี่ยหาทางออกบ้านไม่เจอแป๊บนึง
เอาแม่งตายอีกแล้ว
ตายจิ้งจกตาย
ไปไหนนะเผื่อใครหลง
ปักแล้วพกปักแล้ว
เออมีเนี่ยตามบูเป็น กองไฟอะ
แม็กก็เอาปืนอะไรมา
วิ่งอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย
ยิงระเบิดเนี่ยแต่จะยิงข้างบนให้แตกอีกมันแตกแค่ชั้นเดียวตอนเนี้ยใช่ป่ะ
ใช่ใช่
เฮ้ยมันวิ่งข้างนอกนะวิ่งออกขวาวิ่งออกขวาวิ่งออกขวาเอ้ยขวาไป
ต้องชั้นล่าง
มันวิ่งอยู่หน้าผมนี่
มันเล่นนอกด้วยนะ
เอ้ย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 ค้าง
ยิงใครวะ
นิ้ว
วิ
แตกหมดละ
งั้นงั้นเราลงลงเล่นไผ่อะ
มันยิงโฟก
ผมเหลือสิบ ใกล้ตายแล้วเดี๋ยวตายแล้วเกิดใหม่เดี๋ยววิ่งมาเก็บ
กำแพงแตกตรงไหนวะ
กำแพงแตก
นี่ไงทางเขาเนี่ยแม็ก
อ๋อมันมีรู
ทางเดิมเลยแม็ก
โอเคโอเคโอเคอุ้ยโอ้โหเหยียบระเบิดว่ะ
ก็ไม่เป็นไรกินลูกกันอะ
ไม่มีว่ะ
โอเคสามยิงน่าจะสามมารวมเลยเหยียบ
ทางนี้มันไม่ออกมาแล้วนะเขาดูไว้อยู่
เฮ้ยเก็บเก็บไอ้บิบาซูก้าไปยิงรถมันได้ป่ะคนหนึ่งที่ศพหรือว่าไม่
ตายตายตาย
โอเค
ใกล้โฟกตาย
ไม่กล้าวิ่งมั่วเลยเนี่ยเสียวเหยียบระเบิด
เหยียบไปเลย
เจเหยียบเดี๋ยวเหยียบให้ก็ได้
เอาเลยเหยียบไปเลย
อุ้ยเชียร์เหยียบระเบิดเหยียบแล้วเหยียบแล้วเดี๋ยว
เหยียบกัน
โฟ
ข้างบน
วิ่ง
กโฟกดูปืนให้หน่อย
ตัวหนึ่งข้างบนตัวหนึ่ง บนหลังคา
ยิงยิงยิงให้หน่อยยิงกดให้หน่อย
ยิงไม่ได้ผมตายแล้ว เลือดหมดตัว
เอ้ยมันยิงระเบิดว่ะ มานิวเข้ามาได้อยู่
เห็นมันวิ่งขึ้นมาพอดีอะ แล้วมันก็ลงไปพอดีมันมาเก็บของ
ปืนเยอะนักนะไอ้เหี้ย
นิว
ไม่กระเป๋า ที เอ็น ทีหายอ่ะ
อยู่นะนิว
เอา
มันเก็บหรือเปล่า เออเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตาย
ตายตายตายจุดเดียวตาย
อ้าว
เออเฮีย กระสุนเหลือสิบหกนัดนะ
จะเอาไง
ฉันน่ะ
แม็กให้แม็กยิงเข้ากำแพงเลยปะล่ะ
มันไอ้นี่หมดแล้วอะกระสุน
แม็ก เกิดบ้านไม่ใช่
ไม่ที
อาร์ พี จี หมดละ
จะเอาเอาไปใช่ไหม
เร็วๆมันวิ่ง
เอาไปอี
เฮ้ยไม่
มันวิ่งประตูนี้
กรอบไหมล่ะ
ต้องดักฝั่งนี้
เซตอีกรอบ
ไม่หมดบ้านเลยอะตอนเนี้ย อาร์ พี จี
เอาเหรอ
ต้องต้องระเบิดอย่างเดียวละ
ไม่งั้นต้องระเบิดมือแม็ก
อืม
กระสุนหมด
ไม่ที่มันมีไอ้นี่อยู่นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ
ทีมทีเราหายอ่ะมันมัน
กระสุนเราเหลือสิบหกนัดอะ
มันน่าจะเก็บไปมั้ง
ซีโฟไปวางเลยวะล่ะ
เออมันเก็บไปแล้วแหละเฮ้ยโฟกโฟก
ไม่ได้ ไม่ได้ครับ
ฮะ
ไม่งั้นต้องไข่แม็กเอ้ย
โอ้ยเราตายว่ะเฮียยิง
ไม่งั้นต้องไข่ละ
หมดแล้ว
มันออก
ฮะ
อยู่
มา
โอ้มันโดดไปอีกทีนึง
หลังหลังอยู่ข้างหลังเออมันอยู่ชั้นนอกอะ
ตาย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 ละตายละตายละ
เออโอเคสวย
เดี๋ยวไปเติมเดี๋ยวเติม
ไปเติมครับ
ไอ้เหี้ยเขาตายอย่างเดียวเลยมันไม่ยิงใครไม่ได้เลย <chuckles>
เฮ้ยมันตัดพุ่ม
แต่เซิร์ฟซีขึ้นแล้วนะผมยิงได้แสดงว่าแม่งไม่ค่อย
ดีเยอะ
lag มากแหละ
ดีขึ้นเยอะแล้ว
อืม
ถ้ามัน lag มากนี่คือยิงไม่ได้เลยอะ หงุดหงิดเลย
เปลี่ยนเป็น dedicate แล้วไง
ดีดีเคคืออะไรไม่รู้จัก
เซิร์ฟส่วนตัวไม่ได้แชร์ใครอะ ไม่ค่อย lag หรอก
เอามีดไปฟันแม่งด้วย
เนี่ยถ้าเราต้องต้องรีบมาเติมอ่ะไม่งั้นเราได้ไข่ฟรีอยู่นะ
กำลังไปเติมอยู่
ไปดิ
ตอนนี้มีคนอยู่บ้านมีโฟกเหลือโฟก
วิ่งอยู่ มันต้องไปเก็บ
นิวนิวนิวอะโฟก
คนเดียว
นิวนิวดูประตูหน้า
โฟก
อ๋อโอเคโอเคกำลังวิ่งไปละ มันเล่นแต่ข้างล่างไงแบบ
เออใช่
ข้างบนมันไม่เล่นเลยฮะ
ไม่ไม่แน่ใจอ่ะ แต่จริงยิงยิงไปอีกก็ได้นะข้างบนอะยิงไม่ให้แตกไปอีกอ่ะ ให้มันขึ้นไม่ได้
โอเคเนี่ยเดี๋ยวเอาปืน ระเบิดลูกเล็กมายิงละไปยิงให้เรื่อยๆละ
เล่นเลย มีของเท่าไหร่เล่นเลย ค่อยหาใหม่
เอ้ยงั้นขวัญเอากระเป๋าไข่มาเลยดีไหมไข่ไปเลยปะ
เอาไหนอะ
กดดันมันอะ
ได้หมดอะ
อยู่อยู่ในกล่องนิวอะกระเป๋าล่างอะกระเป๋ากลางอะหยิบมาให้หน่อย
เอาป่ะ เป่ากลางอะ
สิงโตยังไม่ตายเหรอ
ตายแต่ว่า
ตายแล้ววิ่งมา
คือ
ไม่มีไขควงละนิวมีแต่ไอ้
ใหม่แล้ว
อ้าวแล้วโฟกอะอ๋อโฟกอยู่นู่น
ขาวๆบันเดอร์
ฮะ
อยู่อยู่อยู่
กระเป๋ากลางอันล่างสุดนะ
ไข่
ในกล่อง
ไข่สองทางเลยไหมไข่สองประตูเลยไหม
เฮ้ยเออมือไข่เราเยอะด้วย
แม้นิ้วไขทางกูไขทาง
อ๋อเจอแล้ว
เฮ้ยเห็นมันว่ะ
อยู่ไหนอยู่ไหนป้า
กระเป๋าเล็กใช่ไหมนิว
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่กระเป๋าสีน้ำเงินอะ มันยิงลูกระเบิดนะแม็กยิงเหรอ
ปิด
เออยิงยิง
ออกจากบ้านปิดประตูได้เด้อเห็นเปิดไว้ทุกบานเลยจ้า
ตบนี่หว่าแม็ก
อ้าวชิบหายละสองลูก
ไม่งั้นต้องไขแล้วงั้นเราเราเราโคบ
ไม่ไม่ยิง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 แม็กยิงข้างบนข้างบนให้แตกเยอะๆไปเลยมันจะยิง
อ่ามันยัง
มันอะ
มันมันไม่แตกแล้วนิวถ้ากระสุนเนี่ย
เฮ้ยระวัง
มันต้องยิงแบบถ้ามีคนอะยิงให้ได้
ไอ้ไอ้ดำเซเว่นตาย
สวย
เฮ้ยใครเอารถอะ <laughs> นิวรถมันเหรอ
มันมันมัน
อ๋อ
กระเป๋าไปไหนหมดวะ
ล็อกข้างบนให้
ป้าฟ้าล็อกให้ทีแป๊บนึง
ฮะ
ล็อกล็อกให้ทีเดี๋ยวไปหยิบอันนี้ไปยิงรถมันก่อน
โอเคโอเค ระวังเหยียบระเบิดนะแม็ก ป้ามีระเบิดมืออะให้ไปเซตให้ไหมแตกปะวะ
เอานิวไม่ได้เข้าไปเหรอ
ไม่ต้องไม่ต้องเอาเดี๋ยวไข่ดีกว่าแม็กแม็กไปเลยช่วยช่วยโฟกฝั่งข้างหลังก็ได้
อืมอืม
แป๊บนึงก่อน เหนื่อยวะ
ไปข้างบนตัวนึงเดี๋ยวยิงให้
เฮ้ย ยิงระเบิด
เฮ้ยมี
ชั้นไหนวะสิงโต
เรามีระเบิดปลาปะเรามีเรามีระเบิดปลาปะ
ต้องรอชั้นบนสุดเลยบนสุดอยู่ตรงบันไดอ่ะ
มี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 
เอาเอามาให้หน่อยเดี๋ยวหยอดมันยิงทางเข้าอ่ะ
อ๋อเห็นแล้วไปไหนแล้วตัวยิงระเบิด
มันยิง มันยิง
ไม่ไม่ให้มันเคลียร์ก่อน
มันยิงทางเข้า
ลงลงมาลงแล้วตัวยิงระเบิดอ่ะ
ตายตายตายแล้วตัวยิงระเบิดตายแล้ว
โอเคโอเค
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราของไข่โอเค
เดี๋ยวไปให้นะนิว
ให้ไปช่วยโฟกประตูหลัง
ก็บอกแอดมินยังว่าเรา raid มันอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าไปช่วยเดี๋ยวป้าไปช่วยอ่ะนิวไป
เอาเอาเอาระเบิด
บอกแล้วนี่
อะ
แต่เราถามไปแล้วไง
บอกแล้ว
มันน่าจะรู้เลย
อ๋อ นิวเอามาแล้วนิว
โอเค
มาแล้ว
เฮ้ย เหมือนมีคนยิงสไนมาจากไกล
ยิงยับ
ตายตาย underground ตาย มันอยู่
ไอ้นี่ไงสไนด์มันอยู่ในเกาะตัวหนึ่งอะ
underground อ๋อมันคือ
ระวัง
ๆผมไปชิดเลยนะ
บ้านนี้
ไปชิดกับเพื่อนแล้ว
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
Underground
underground
ชิดเลยชิดเลยไม่เล่นสไนชิดชิดชิด
Underground
ข้างบนสิงโตดูอยู่ใช่ปะ
ไม่ดูละ
ใคร
ชิด
อ๋อ
ใครสว่างสว่างมองข้างบนให้ด้วยนะถ้าเจอคนบอกเลยเดี๋ยวยิงให้
โอ้
จริงๆฟ้าไปเล่นแต่ไม่มีสโคปว่ะอยากเล่นอยากโคบให้
โอ้แหลกแหลก
เออแล้วทำไมมัน
แต่เล่น
นี่
แหลกวะ
เล่นอยู่หลังให้
แหลกปะ
ศพเยอะเริ่มเยอะแล้วไง
มัน
เอ้ย
ให้เขามาให้ขวัญเข้ามาเฮ้ยระวัง
มันอยู่หลังประตู อ่ะ เอากระเป๋ามา
อ่ะนิว
ดอมไปเลย
ไปเดี๋ยวดูให้ทางนี้
มันเดินอยู่ข้างหลัง
ขวัญขวัญขวัญไปอยู่ฝั่งนู้นก็ได้
อ๋อมันเดินอยู่นี่มันเดินอยู่นี่
อยู่อยู่ฝั่งนู้นอะแม่
เออ
ช่วยครบช่วยครบประตูหน่อยดิช่วยครบประตูหน่อย
เออยิงกดดันเรื่อย
ครบอยู่
ให้สิงโตโคบนะฮะเดี๋ยวฟ้าโคบหลัง
ๆอันนี้ดัก ดักทางไอ้ที่มันทางเหินไอ้ที่มันวิ่งออกจากกำแพงอะดักตรงนั้นอยู่
โอเค
อ๋อโอเค
ปิดทางออก
เหี้ยเฮ้ย night vision กูไปไหนวะ
เออไฟช็อต
หาหา night vision แป๊บ
ตกใจ ไฟช็อตนิ้ว
มีระเบิดลูกหนึ่งว่ะเก็บได้ ปาขึ้นไปข้างบนแม่ง
เออ ประหยัด
ทำไมวะ งง
แต่รอบนี้ถ้า raid ได้จริงๆฉันวิ่งเก็บบัตรเลยขโมยตังค์ให้หมดเลย
ก็ปกติมันต้องไอ้นี่เนาะ แล้วมีตัวอยู่ข้างบนข้างบนสุดอะ
เออนั่นไงมันมีต้องมี เมื่อกี้ยิงให้แต่มันไม่ตาย
ยิงอีกแล้วปะ
เอส วี ดี ฉันมาหลุด
ตายแล้วเนี่ยโดนยิงเมื่อ
นี่อ่ะ
มันวิ่งอยู่มันวิ่งอยู่
กี้เองเลย
อืมเงียบกิ๊บ
ปืนกลอะยิงข้างบนได้ปะมันไม่ได้
เกิดได้อีกนิดเดียวแล้วนะ
มันอยู่เราอยู่ข้างในหมดเลยอะ
ต้องเอาสไนยิงวะนี่ว่าข้างบนอะ กำลังปุ้ย
สไนเราตกไปแล้ว
ก้าวใหม่ไงรวย
หมดแล้วสไนอะ
ไม่มีแล้วทนายที่บ้าน
มีไอ้กล่องนิวไง
เราเสียดายปืนสไนว่ะ
เริ่มแหลกแล้วอะเริ่มเปิดปิด night vision ไม่ค่อยติด
ศพมันเยอะไงเฮ้ยแสงอะไรเต็มบ้านไปหมดวะน่ะ
มันเปิดไฟ
อืมเปิดไฟ
เปิดเพื่อ
มันเปิดไฟรถไง
มันรถเยอะ
ส่องหาคนในป่าไง
นิวไข่อยู่ใช่ไหม
แป๊บ
เฮ้ยมันวิ่งออกไปตัวนึง
กำลังจะขาย
เอ้ยมันวิ่งออกไปนะระวัง
มันวิ่งออกไปทางไหนอะ
ตายตายไอไอไอดำ
สวยไอ้เหี้ยดำตายไม่หยุด
ได้ล็อกหนึ่งแล้ว
ยิงขวัญอ่ะ
ยิงนิว
ไม่เขา
ยิงอะไรวะ
ไอตัวไหนมันยิงลงมาวะไอ้เหี้ย
ไปข้างบนเลยชั้นสามอ่ะ
อ๋อมันเปิดปิดประตูเล่นอยู่ข้างบน
ฉันเจอศพฉันแล้ว
โอ้ไข่ได้
ขวัญเล่นเขาเล่นได้ไหม
เดี๋ยวฉัน ฉันจะ เดี๋ยวฉันเล่นสไนให้
โอเคโอเค
ไข่ได้สามทีอ่ะถุงมือแม่งพัง
มุมผมชะเง้อดูชั้นสามได้อยู่ มีรูเนี่ย
โผล่มาบอกพี่ยิงระเบิดให้ชั้นสาม
เอ้ยมีมีใครมีใครเกิดจากบ้านอีกปะ
ไม่มีแล้วมา
มันฆ่าตัวตายอ่ะ
<laughs> มันจะหย่อนระเบิดมาแต่ติดบนหลังคา
ใช่
เฮ้ยมีคนวิ่ง วิ่งข้างในปะวะหรือวิ่งข้างนอก
ข้างในข้างใน
มันเล่นตรงไหนของหลังคาวะน่ะหลังคามันเป็นแบบ
หย่อนระเบิด
หย่อนตัวเองจ้ะ
หย่อนระเบิดเดินตัวเองอีกแล้วมั้งน่ะ
โดนตัวเองตายออกมาละ
เออ
หลังคาเปิดประตูออกมาแล้วนี่ ชั้นสามอ่ะ
เออ
ให้ขวัญดูฝั่งนั้นแหละมันมัน
เฮ้ยเอาเอาถุงมือที่บ้านมาอีกได้ปะจะหมดแล้วนะ
มันเปิด
ไม่มีคนอยู่บ้านแล้ว
เหลือสองคู่อ่ะแม่งไข่ไปไม่กี่ทีเอง
หายแล้ว ระเบิดหมดแล้ว ขวัญเดี๋ยวไปเล่นปืนกลมาเหรอ
มามาเล่นดิมาเอาสไนดิมา
ไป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 
มาเอาเลย เขาหามุมไม่ได้เลยอะมุมไม่ดีเลยอะ
มาเดี๋ยวเล่นให้
อ๋อถุงมือเหลือคู่เดียว
มองไม่เห็น เอาเปล่าเดี๋ยวไปวิ่งอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแม่
อ่าอันนี้เอาปืนกล
เดี๋ยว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 เห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้วไป
ชิดประตูนะชิดประตูตัวหนึ่งเหมือนเอาล็อกมาใส่ปะ
วิ่งวนรอบบ้านนี่เหี้ย วิ่งมาราธอนเลย
ถุงมือ
เดี๋ยวนะแม็กนะ
ถุงมือพังอ่ะ พังหมดเลย
มัน มันมันไปไหนละเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยตัวหนึ่งเนี่ยแม็ก แต่มันหายไปแล้วเนี่ยตรงเนี้ย
วิ่งเลยได้ปะล่ะ
มันหายไปแล้ว
เอ้ยเหลืออีกคู่นึง
หาปืนกลไปเล่นนะ
แบบ
เอ้ยเห็นอีกแล้วเห็นแล้ว เฮ้ยมุมนี้ได้อยู่นะเนี่ย
เอาไป
อ่ะแม็กโอ้เห็นยันพื้นเลยเหรอตรงเนี้ย
มีคนยิงผมออกมาวะพี่ข้างบนนะ
อ่ะอ่ะแม็กอ่ะ
เนี่ยปืนเอาปืนกลมาดิข้างหลังข้างหลังเนี่ย
เฮ้ยได้ได้สองล็อกแล้วได้สองล็อกแล้ว
โอเคโอเค
อ่ะกระสุนนี่อีกอ่ะอ่ะ เอา Phoenix Tear ไปด้วยอ่ะ
เฮ้ยดูนิว
อันนี้อ่ะ
เฮ้ยเอาไปเล่นดิพี่นิเคียไปให้คน
ไม่ไม่
เหมือนเหมือน
ชิดเล่นดีกว่า
เอานี่เลย
ว่ามันมันวิ่งออกนอกกำแพงไปตวงอ่ะ
ไปเลยไปเติมเพื่อน
ปืนกับเขาสี่อันเลยอ่ะ
แม็กมันมันขวานแกะไอ้แม็กอ่ะมันวิ่งไปทางมึงนะ
เออโอเคโอเค
พังหมดละถุงมือหมด
เฮ้ย
ยิงยิงออกมา
นี่ แม็กแม็กเอาชุดไปด้วยแม็ก
ไม่ต้องไม่ต้องมีมีเอาไปเลย
บ้านมันไม่มีรูที่อะไรเลยเหรอวะ
ไม่ใช่
ต้องต้องมา
ไอ้นั้นนะ
ต้อง
ยิงลอดช่องหน่อยดิ
ต้องมาถุงมือ ปัก
ชุดอันเนี้ยเนี่ยเนี่ย ชุดอันเนี้ยชุดกลางอะ
เอาไง
ต้องเอาถุงมือเดี๋ยวตอนนี้รอรอถุงมือ
เฮ้ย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  อะไรอ่ะยิงทะลุตาย
เฮ้ย สไนด์อย่างไหนเบเบแม็กยิงเหรอเอามา
เออยิงยิงข้างบนยิงข้างบน
แม็กยิง
เฮ้ยไม่ใช่มันยิงจากข้างนอกเอ้าหรือยิงทะลุวะสิงโต
ยิงทะลุยิงทะลุ
เฮ้ยวาร์ปแล้ว
เหรอ
กำแพงอ่ะ
เนี่ยสิงโตไปพี่เดี๋ยวเอาถุงมือไปให้นิว
มีใครไม่มีปืนมากับเขาไม่ต้องเอาปืนมานะเขามีปืนสามอันอ่ะ เดี๋ยวเขาจะวางไว้ตรงนี้ปืน
เขา
อีกกี่โมงเช้าพี่ขวัญ
ไวบุ๊กตาย
สวย
อะ
ผมอยากรู้ว่าอีก
เฮ้ย
ดำ
กี่โมง
ช่วยช่วย
ดำ
เช้า
เข้ามาเล่นหน่อยดิช่วยเข้ามาเล่นหน่อย
เซเว่นตาย
เข้าไปเล่นกับนิวหน่อยมันนิวจะไข่
กี่โมง
ตายตายไอ้ข้างบนตายอันเดอร์กราว
เสร็จ
ไม่ต้องเข้ามาเติมอีกใครเกิดใหม่อ่ะเอาเอาเอาถุงมือกับไอ้นี่มาให้หน่อยดิ
สไนด์มันตายละ
เนี่ยเดี๋ยวถุงมือไปให้
แล้วก็เอา advance ไหมนะ
กูปวดคอ
เฮ้ยกูเจ็บว่ะ
ขวาน
มีเข็มมาที่ขวัญอะขวัญนะให้โฟน
ขวานขวานขวานไม่ขวานขวาน
ขวัญโป๊กมีเข็มอ่ะอุ้ยไอ้เหี้ยโดนระเบิดแม่งเอ้ย
อืม
ขวานต้องมาเติมแล้ว
ไม่ต้องแล้ว
ประตูหลัง
เฮ้ยมีตรงนี้มันดันมาข้างหลังตัวนึง
ตอนนี้ตีสามสามนาที
ข้างนอกข้างนอกมีตัวข้างนอกเล่นตัวนึง
สามสิบ ไปเล่นกับแม็กอะ
ไม่ไม่ขวานต้องเข้าเข้ามาข้างในเร่ง
มันวิ่งข้างนอกตัวนึงนะระวังตอนเนี้ย
มันวิ่งข้างนอกนิว
ไม่ก็ปล่อย
มันไถหลัง
ปล่อยไง
ไม่มันไถมามันจะเข้าไปยิงนิวนะตอนเนี้ย
ไถยังไงวะ
มันจะเข้าไปยิงนิวนะระวัง
เออมันจะมาแล้วมันจะมาแล้ว
ไป
ที่เห็นวิ่งตัวหนึ่งอะ
ตายตายตายจู่เดี๋ยวตาย
เอาถุงมือยัง
เออเออเออนั่นแหละ โอเค
มีมีดสองอันอะ
มามา
ไอ้เหี้ยแม่งยิงลอดช่องเฉยมันเป็นเงาสาดเข้าไปในรั้วมันเหรอวะ
โอ้แหลกเคี้ยอะไรวะเนี่ย
มันเลยยิงทะลุกำแพงมาได้ หรือมันนอนยิงอยู่ บ้านมันไม่สงบ
นิวมีไขควงปะนะมีไขควงอยู่ใช่ไหม
มีมีมีไขควงเอาเอาแต่เอาแต่ขวัญไปเล่นประตูหลังประตูหลัง
ไปสาดไฟใส่นิวอย่างนั้นวะ
มันมัน
เดี๋ยวยาไปให้
มันสาดไฟแล้วมันเห็นเป็นเงาที่พื้นเปล่าแล้วมันค่อยยิง
เฮ้ย อายามาทำอะไรอ่ะโฟกตายแล้ว
ตายตาย underground ตายแล้ว
อ้าว
สวยสวย
ดาดฟ้า
ตายแล้วเหรอ
ตายดิ
ดาดฟ้าตาย
เกิดได้อีกสองทีอะ
ตายไหมขวัญ
ข้างหลังข้างหลัง
อุ๊ยแต่มันก็น่าน่าน่าจะโดนไปเยอะแล้วแหละมัน
ไม่ตาย
เออตังมันเกิดมันจะมีกันอีกเหรอวะ
เร็ว
ตายไปเยอะนะ
เออ
วิ่งกระสุนหมดไอ้สัส
<laughs>
มีปืนเปล่า
มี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 
ข้างๆพี่นิวอะมีอยู่
มาเอามามาตรงมาตรงนี้มาตรงนี้ขวัญ
ยู เอ็ม พี อะ
นี่นี่ตรงนี้
สุนหมด
ดรอปไว้ให้นี่ตรงนี้ตรงนี้
โอ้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 มันยิงทะลุ
ไว้ร้อยนัดร้อยนัด
ไอ้เหี้ยยิงทะลุ
นอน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 
โอ้ยเหี้ย
นอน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 ขวานอน
ไอ้เหี้ยโกงไอ้สัส
นอนนอนยังไงมันก็โดน โอ้พ่อ
โอ้โหมันร้อยนัดรัวเลยว่ะ
ยังมันเดี๋ยวกระสุนก็หมดละ
นิวโดนเนี่ยโดนทีสามได้อีเวน
เออ
เนี่ยขวัญมีเข็มนี่
นิวนิวพี่เข็มนิว
อย่าคานนะ
เอ้ยมาแล้ว
ดรอปไว้ดรอปไว้ดรอปไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคานแมว
นี่นิวมันมันอยู่ข้างหลังเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยมันอยู่ตรงเนี้ยเนี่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 ยมันจะวิ่งออกมาแล้ว
ไหน
มันอยู่ข้างบ้านเดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งมันอยู่ข้างบ้าน
ดรอปดรอปมาดิดรอปของดรอปดรอปของมา
เนี่ย ข้างบ้านเนี่ย อ่ะเอาไปเขาเล็งอยู่ออกไปออกไปมันอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้มันจะออกมา ไง
ไม่รู้
เกมแคสเด้งหลุดเลยอะ
เดี๋ยววิ่งหามัน
เฮ้ยมันโถขโมยกระเป๋าไปแล้ววิ่งไปไหนวะ เนี่ยมันเอากระเป๋าถุงมือไปนิ้ว
อ้าว
แล้วเมลเธอถอดทำไมอ่ะ
ก็นิวบอกให้ถอดวางไว้
มันน่าอยู่แถวๆนี้แหละ วิ่งหากัน
เฮียกดส้นตีนจัด
โอ้เชี่ยแม่งแหลกว่ะ
ไม่ลอง
นี่อยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงไหมตรงไหมมัน
ไปแล้ว
ประตูหลังมันคือตรงขนานกับประตูไอ้นี่เลยปะเนี่ยหลังสุดมันอะ
มามาเคลียร์ตัวข้างนอกทีก่อนได้ปะ
ไหนแม่
มันมันเอามันยิง
แกอยู่ข้างล่างเนี่ยมันมันหลบพุ่มมันนอนพุ่ม
มันอยู่ในพุ่มตรงขวานอะต้องมาเคลียร์มันก่อนอะมันเอากระเป๋าไอ้นั่นไปอะ
นิวเดี๋ยวเขา
แป๊บนึงแหลก
ตายไปบูไปบู
ทิ้งตัวไว้ในบ้านคนหนึ่งก็ได้ให้ไป
นิวตรงนิวนะ
อยู่กับ อยู่กับสิงโตเนี่ยอันเนี้ย
โอเค
นั่นแหละแถวนั้นแหละ
เฮียกระสุนหมดพอดี
เชี่ยแม่งยืนยืนตัวติดกันเลยเย็ดแม่
อุ้ยเชี่ยปืนยิงระเบิด
ไอ้เชี่ยนี่มึงมึงหูฟังไม่มีหรอ
ได้กระเป๋ายัง
นิวตายเหรอ
เออ ไม่ไม่ตายก็คือนิวไปอะมันมันเพิ่งหันมานิวเป็นชิด
โอเค นิวบูปินให้ทีดีเดี๋ยวจะไปเก็บสไนด์เหมือนกัน
โอเค เก็บเก็บนี้นะ
มัน
ยิงปืนระเบิดนะ ระวัง
เอาแล้วปืนสไนแม็กอยู่ไหนอะ
นั่นน่ะอยู่ที่ศพอะที่ตายไปอะ
มันไม่ได้เก็บปืนสไนแม็กนะ
ไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บมันวิ่งหนีอะไปอะ
ไม่ ไม่เก็บมันเก็บแค่กระเป๋านี่เฉย
เก็บแค่กระเป๋าถุงมือ
เออ
งั้นรอคนมาเติมก่อนนะเดี๋ยวค่อยไข
รอก่อนรอก่อน
ไอ้จู่เลี้ยว ตังมันจะเยอะ
มันมันโดดออกได้อะมันจะโดดออกรั้วทางขวาต้องไม่ดักทางขวา
เอาดิ
หรือต้องเอาไปจียิงรถยิงรถเข้าไปเลยปะดีปะ
ขวาบ้านมันอะ มันยิงไม่ได้ดิ มันขยับรถไปแล้วอะ
อ๋อ เฮ้ยเดี๋ยวมันโดดออกได้แล้วแล้วเราเอารถมาเทียบแล้วก็โดดเข้าได้ปะ
โอ้โหไม่ได้มันมีนี่ไงมันทำที่โดดโดดเหมือนเราข้างๆอะที่ slope อะ
อ๋อ อ๋อ
แล้วมันกระโดดลงมาเล่นข้างนอก
เราต้องยิง slope ทิ้งเหรอ
กู้แหลกว่ะ
แต่ไปดักดักมันตอนโดดอะยิงฟรีอยู่
โอ้โหเหยียบระเบิด <chuckles> ไอ้ควาย <laughs> ไอ้สัส
มันเอาวางเพิ่มเหรอ
นั่นแหละใกล้หมดแล้ว
เออเราเหยียบเราเหยียบไปเยอะเยอะอยู่นะเป็นสิบไอ้เจ้าน่าเกือบสิบด้วยปะ
สิบลูกปะ
มันจะวางเพิ่มเปล่า
ดูเหยียบ
มันวางเพิ่มได้เหรอได้ไหม
เออ
วางได้
ไม่แต่แต่มันก็วางได้แค่ชั้นชั้นในดิเพราะว่าข้างนอกมันไม่น่าออกมาวางทันหรอก ชั้นนอกอ่ะ
อืม โอ้ยเหลือเจ็ดพันสี่แล้วอะ
เฮ้ยดู มีใครอยู่อยู่อยู่ในอ้าวหลุดไอ้เชี่ย
สวยแล้ว
โหแล้วกำลังฟ้ากำลังบินเข้าบ้านมันเลย ไอ้สัส
อ้าวแล้วทำไงวะเนี่ยตายแล้วน่ะถ้าเกิดเข้ามา
ตายแล้วค่ะ ตายดิรออะไรอะ
เนี่ยเราแม็กมา
ไม่แต่ฟ้ากลางร่มแล้วนะ
นั่นแหละมันก็ยิงมันก็ฆ่าฟ้าไง
เฮ้ยใครอยู่
อ๋อ
มันยิงใครอะ
สิงโต
ผมยิงหามันโผล่ทะลุกำแพงมา
อ๋อ ตายปะ
ตัวยิงมันตายเหรอ
ไม่ตาย
ไม่ได้นิ้วปะ
ที่ ที่ฟ้าหลุดเพอโฟกแน่เลย
ไม่รอรอคนอย่างนี้ไหมหรือจะเติมเลย
ไม่ไม่เข้าเกมได้ละ
<laughs> กำลังเข้าอยู่
เฮ้ยปืนใครสีเขียววะเนี่ย
เข้าไม่ได้
อันไหนอยู่ไหนอะนิว
ฮะไม่รู้อ่ะ
ตายแล้ว
เอาตรงที่เธอตายไงไม่มีใครเก็บ
เนี่ยแต่แต่ตรงนี้มี
มัน
ยู เอ็ม พี เอ้ยเอ็มพีห้าอยู่เอา
หาไม่เจอวะ
เอ็ม พี ห้า ป่ะไหม
ไปนิวไปช่วยสิงโตก่อนละ
เฮ้ย
เดี๋ยวหายแล้ว
ซากตัวหนึ่งอ่ะเหี้ย
เฮ้ย อ๋อตัวแม็กไอ้เชี่ยโทษ
ระเบิดลงมา
เอาเอาปืนเอา ปืน
ไม่มีปืนมีปืน
อ๋อ
แต่จะหาทนายอะเอาไปยิง แต่ไปดักมันโดดออกข้างข้างนอกดีกว่าช่างมัน
ไปโฟกไป ลุยดีกว่า
วะ
อุ้ยแหลกอ่ะ
ไขเลยเอาคนที่พอไขได้ไขก่อน มันจะยืดเวลาเกินนะ
เดี๋ยวแป๊บ เอาโฟกเอากระเป๋ากัน
มีคน cover ป่ะเนี่ยจะ reload ลูก
เอาฝากฝากก่อน
จากข้างนอกอะ
reload ได้ป่ะวะ
เอ้ยอยู่ข้างในข้างในเข้าไป
ยิงออกมาจากกำแพงอะ
เออเออมันกวนตีน
มันมีรูดิมันน่าจะมีรู
ผมโดนเหมือนกันพี่
ไม่ได้ไม่ได้โดน ไม่ได้มีรูแม็ก
เอ้า
มันยิงแบบทะลุกำแพง
แล้วปืนปืนเอา
มันยิงทะลุ
ออกมา
มา
กำแพงออกมาเลยอะเหมือนมันเห็นน่ะ
ปืนปืนเอามาไม่มีกระสุนไม่มีแม็กไม่มีอะไร
นี่ไงหน้าหน้าหน้าที่นิวระเบิดอะมีปืนอยู่กระบอกหนึ่งกระสุนเต็มอะไปเก็บไปเล่นดิ
ไอ้ Blueprint ที่อยู่หลังต้นไม้ที่เป็นรูปกองไฟอะมีปืน เขาทิ้งปืนไว้หลังต้นไม้
หน้าประตูมีนิวไอ
ตายตายจิ้งจกตาย
เอเคเอสอะ ตตัวไหนอะมันอยู่ตรงไหนตอนเนี้ย
อือ
ข้างนอก
ออกไหนวะ <laughs>
บ้านมันเล่นไกลสุดได้กี่ร้อยเมตรอะจากที่ cover ได้
ปิดประตูด้วย
สองร้อย
มีคนไม่ปิดประตู
บ้านมันมีแต่ป่าทั้งนั้นเลยเนี่ย
สว่างละเช้าละได้เวลาละ
จบแล้วไม่ปิดประตู
ขวัญวิ่งวิ่งไปวิ่งมาประตูหน้าบ้านประตูใหญ่เปิดทิ้งไว้อะ
เออ
เออสบายเลยไอ้เหี้ยตีถูกมา
สบายเลยทีนี้
ไม่ต้องไขมันหวาน
นิ้วอยู่ข้างใน
เราจะวิ่งไปเอาปืนตรงนี้
ไหนคือบ้านมันวะวิ่งเลยแล้วปะเนี่ยไม่ได้วิ่งตามบูปินด้วย
ชิบหายแล้วเอาปืนมา <laughs> กระสุนไม่มี
<laughs> ไม่เช็ควะนิว
แล้วใส่ แล้วใส่ lady สนะไอ้ lady rifle นะ
เออเห็นเห็นมันอยู่ในตู้เลดี้ไง
ฉันไม่ได้ใส่ อย่ามาว่าฉัน
นิวอยู่ชั้นไหนชั้นไหนชั้นนอกเหรอ
ชั้นนอกชั้นนอกนอน
นี่โฟกมัน
นอนรอ
หึ
มีปืนอยู่
ดักอยู่
เรา เราทิ้งปืนไว้
ตรงไหนตรงไหน
อยู่บูปิน ใกล้ๆบ้านมัน เธอวิ่งอะไรอย่างนั้นนะ ท่าวิ่งเธอ
อะไรอะ
เดินเอาอ่ะ
วิ่ง
บักก็เด็
เหนื่อยอะบอก
เฮ้ยมีใคร
มันยิงมันยิงสุ่มมัน
นู่นนู่นนู่นบูปินตรงนั้น นู่น โอ้ยเหนื่อย
มันหย่อนหย่อนระเบิดมั้ง
ไม่ไม่ปลาปลาใส่มัน
อ๋อ
นี่จะเราจะเข้าบ้านยังไงวะเนี่ย
ต้องขายอย่าง
ต้อง
เออ
เดียวแล้ว
ไขอะ
เดี๋ยวแล้วมันเติม
อะไร เรื่อยๆเรื่อย
เฮ้ยแต่แต่ระเบิดมันจะหมดแล้วเนี่ย
เรื่อยๆเลย fame point เราจะหมดแล้ว
ตังค์อะดิเป็นพอยเท่าไหร่
มันไม่ใช้ fame point แน่
ตังค์มันจะหมดแล้ว fame point อะเท่าไหร่
เอ้ยไม่ใช่ตังตังจะหมดแล้ว
ๆนั่นแหละตัง
โอ้ย กระสุนหมด <chuckles> ใครมาเอาไปแล้ววะ
<laughs>
นี่มาเอาข้าง
ไม่มี
ไม่มี
ในขวาน
แล้วโอ๊ะ
ปืนอะ
ขวานมาเอาข้างใน
ปืนหมด
มาเอาข้างในมาเอาข้างใน
ไอ้โฟ
ไอ้แม็กทางขวามีนะตรงนั้นอ่ะ
นิวอยู่นี่ นิวเข้าไปแล้ว
เฮ้ยป้า
นิว
โอ้แหลก
ยังป้ายังกลางร่มอยู่ ป้าจะบินเข้าไป
เฮ้ย
นิวอยู่รั้วนอกเหรอ
<laughs> ป้าจะลงข้างบน
กูอยากได้ปืนอ่ะแม็กมีมีมีปืนปะ
เออรู้ชั้นนอก
เดี๋ยวอันนี้ของใครของใครเนี่ย
อืม เนี่ยเนี่ยมีมีตรงนี้ตรงกูอะวิ่งมา
นั่นน่ะพกพกกองไว้ไง
อ๋อของโฟเหรอ
เฮ้ยใครวิ่งอยู่ข้างนอกกันอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ของของของพวกนิวนั่นแหละแต่พกกองไว้ทางข้างนอก
ใครวิ่งอยู่ข้างนอกกันอะ
เขาไง
ไก่ป่ะ
มีมีวิ่งอยู่
มันมีอยู่ข้างบนนะมันมีอยู่ข้างบนตัวหนึ่ง
ข้างบนไหน
ฟ้ากำลังลงไป
บนหลังคาเหรอ
ใช่บนหลังคา
เฮียยิงกูอีกแล้ว
เออมันทำอย่างนี้อีกแล้วอ่ะ
ต้องหย่อน
ขี้โกงว่ะ
นะเล่นลูกมั่วนะไอเวน
ไม่ไม่เดี๋ยวต้องหย่อนระเบิดว่ะ
อ๋อเห็นแล้วตัวบนหลังคา
ไอ้เฮียลงไม่โดนไอ้เวร
เดี๋ยวเดี๋ยวย่อนไอ้อย่าเพิ่งเข้าเอ้ย ถ้าเข้ามาก็หลบมุมนะเดี๋ยวนิวจะหย่อนระเบิดเฮ้ยมีตัวข้างนอกวะ เดี๋ยวสิงโตยิง
สิงโตยิง
สิงโต
บนหลังคาเจ็บบนหลังคาซากอะ
สวยสวย
เฮ้ย
ให้มันเจ็บไปก่อน
เดี๋ยวเขาเอาปืนออกไปไว้ข้างนอกก่อน
มีปืนปะมีปืนปะ
นี่
มีมี
มีที่โป๊กว่ะ
นี่เต็มเต็ม
นี่นี่เขาเนี่ยฟ้าฟ้าออกไปก่อน
ไม่วิ่ง
มามามา
ระวังระวังฟ้า
ฟ้าออกไปมันยิงทะลุ
นี่ตรงนิวตรงนิวมีนอนนอนนอนฟ้านอนนอนนอนอย่าวิ่ง
ถ้ากูมีสไนนะไอ้เหี้ยบนหลังคาตาย
ไม่ไม่ไม่ป้าไปแล้วป้าไปแล้วไปแล้ว ป้าไปแล้ว
วิ่งมาข้างนอก
ไหนไหนขวัญ
ฮะ นี่นี่ของเขาเนี่ย
ตรงไหน ทิ้งไว้หน่อย
อืมเช็คกระสุนด้วยนะอันไหนมันมีอ่ะ
อืมอืม อุ้ย
อุ้ยโอ้โห
มีคนยิงสไน
โอ้โห
เออขอโทษขอโทษ
ไปนอนตรงนั้นมันไม่ได้ดิต้องมาชิดรั้วดีกว่า
เออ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 
เออ